สวัสดีค่ะ พบกับช่อง numfonchannel นะคะ วันนี้มีการอัปเดตใหม่นะคะ จากการตั้งค่าสตูดิโอนะคะ ตั้งค่าหลังบ้าน เราจะตั้งค่าเวลาเราใส่แฮชแท็กเราไม่ต้องพิมพ์เองแล้วนะคะ มันขึ้นอัตโนมัตินะคะ มาดูกันนะคะว่าทำยังไง เราต้องมาที่ YouTube Studio ของช่องของเรานะคะ แล้วก็ไปที่เนื้อหานะคะ เมื่อมาที่เนื้อหาแล้วเราจะมาที่วิดีโอที่เราได้อัปโหลดไว้นะคะ จะสังเกตได้ว่าจะเป็นรูปกุญแจล็อกไว้นะคะ ก็คือเรายังไม่ได้เปิดสาธารณะ เราจะไปตั้งค่านะคะ จิ้มเข้ามาแล้ว จะหน้าตาแบบนี้ เสร็จแล้วให้เราจิ้มไปที่รูปดินสอนะคะ เมื่อเรามาที่รูปดินสอแล้ว เราจะมาใส่แฮชแท็กนะคะ ตรงเพิ่มคำอธิบาย ตรงเพิ่มคำอธิบายนะคะ แล้วก็เราจะใส่แฮชแท็ก numfonchannel มันจะขึ้นอย่างนี้นะคะ แค่เราพิมพ์ว่าแฮชแท็กแล้วมันจะขึ้นแฮชแท็กที่เราเคยใส่บ่อยๆนะคะ จะเป็นแฮชแท็กอะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยใส่นะคะในช่องเรา มันจะขึ้นอย่างนี้ ให้เราจิ้มพิมพ์ว่าแฮชแท็กแล้วมันก็จะขึ้น เราไม่ต้องพิมพ์เองเลยนะคะ นี่ แล้วให้เราจิ้มที่แฮชแท็กนั้นได้เลย มันก็จะสะดวกรวดเร็วนะคะ สะดวกรวดเร็ว และอีกอย่างหนึ่งเราก็จะไม่ลืมนะคะว่าเราใส่แฮชแท็กอะไรบ้าง ถ้ามีซ้ำกันเราก็ลบนะคะ มันอาจจะมีซ้ำกันบ้าง เราต้องดูนี่นะคะก็คือการใส่แฮชแท็กแบบอัตโนมัตินะคะ ง่ายมากๆสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง numfonchannel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ